สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ขนลุกกระหึ่มโลก เกมจิตวิทยาอมริมงัดตำราเฟอร์กี้สร้างความคลุมเครือเขย่าขวัญบอร์นมัธ พลิกจุดอ่อนแอฟริกันคัพออฟเนชั่นสู่ไพ่ตายเด็ดขาดที่แมนเชสเตอร์รูเบน อโมริมนะครับกุนซือแมนยูกำลังสร้างความฮือฮาด้วยกลยุทธ์นอกสนามที่ชวนให้นึกถึงตำนานอย่างท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันป๋าเฟอร์กี้ แม้ตามหน้าสื่อไปแสดงที่ฟอร์มแกร่งเหนือกว่าบอร์นมัธที่ฟอร์มสะดุดแต่อโมริมกลับไม่ประมาทโดยเฉพาะยิ่งหลังเคยดู เดอะชอรี่บุกมายัดเยียดความปราชัย สามศูนย์ ถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้ว เกมสื่อระดับปรมาจารย์อโมริมงัดกลยุทธ์กวนประสาทกุนซือระดับตำนานอย่างป๋าเฟอร์กี้ท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมักใช้สื่อในการควบคุมเรื่องราวและปั่นป่วนคู่แข่ง และตอนนี้โรเบน อโมริมก็กำลังเดินตามรอยนั้นอย่างชาญฉลาด แมนยูกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจเป็นจุดเสียเปรียบครั้งใหญ่เนื่องจากความพร้อมของสามกำลังสำคัญที่อาจต้องไปทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นอย่างนูชามาซารุยฮามัดดิโรและแบนเอมบูโมยังคงคลุมเครือ แต่ในงานแถลงข่าวก่อนเกมอมริมไม่ได้ตอบคำถามสำคัญนี้อย่างชัดเจนแต่เขากลับเลือกที่จะ เพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปอีก พลิกจุดอ่อนให้เป็นลูกเขย่าขวัญคู่แข่ง การไม่ยืนยันหรือปฏิเสธการลงเล่นของสามผู้เล่นหลักเป็นความหลักแหลมทางกลยุทธ์อย่างแท้จริง สร้างความปั่นป่วนกลยุทธ์นี้บีบให้อนุนิอุลาล่ากุนซือของบอร์นมัธต้องวางแผนรับมือทั้งในกรณีที่มีและไม่มี ผู้เล่นคนสำคัญทั้งสามคนนี้ใน สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนยู ไพ่ลับที่ไม่เปิดเผย มีการปิดบังไพ่เด็ดเช่นนี้กลายเป็นลูกเขย่าขวัญที่สร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลในการเตรียมทีมของคู่ต่อสู้อโมริมกำลังแสดงเห็นว่าเขาเริ่มคุ้นเคยกับเกมสื่อในพรีเมียร์ลีกแล้วด้วยการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่อาจต้องพลาดผู้เล่นคนสำคัญไปให้กลายเป็นเรื่องปวดหัวของคู่ต่อสู้แทนนะฮะโอ้โห ประเด็นสำคัญนะครับอมริมถูกเปรียบเทียบกับท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันว่าใช้กลยุทธ์ความคลุมเครือก่อนเกมบอร์นมัธ โดยไม่ยืนยันถึงความพร้อมของสามผู้เล่นหลัก มาซาลุยดิโรเอมบูโบเพื่อสร้างความสับสนให้กับคู่แข่งว่าจะจัดการแมนยูยังไงนะครับ สุดยอดน้องลาเลียนแบบเฟอร์กี้ก็เลียนแบบให้ได้แซมแน่เด้อ ด่วนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนไหวคือเป็นยังสี่สื่ออิตาลีลุมถล่มฮอยลุนฟอร์มดับสนิทนะครับปัญหาเดิมตามหลอกหลอนดาวยิงแมนยู ว้ายกูนึกว่าไปแหละไปเจอจรัสตัวนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือเป็นจังสัน ที่เนเปิลนะครับอิตาลีจากฮีโร่ผู้ซัดสองประตูใส่ยูเวนตุสสู่การเป็นจำเลยที่ถูกสื่ออิตาลีลุมจวกอย่างหนักนี่คือชะตากรรมล่าสุดของลาบุนฮอยลุนก็น่าเรารุ่งที่แมนยูปล่อยยืมตัวให้กับนาโปลี หลังทีมพ่ายแพ้แบบพลิกล็อกต่ออูดินิเช่ หนึ่งศูนย์ ในศึกกัลโชเซียอิตาลีเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ความพ่ายแพ้ครั้งนี้นะครับทำให้ความคาดหวังในการไล่ล่าแชมป์ของนาโปลีต้องสะดุดอย่างแรงและฮอยลุนคือเป้าโจมตีสำคัญที่ถูกชี้ว่าฟอร์มกร่อยไม่ต่างจากสมัยที่อยู่กับปีศาจแดง สื่อซัดยับคะแนนต่ำที่สุดในทีมตอกย้ำปัญหาเดิมๆเพียงแค่สัปดาห์เดียวที่เขาถูกยกไปเปรียบเทียบกับตำนานอย่างเอนิสันคาวานี่แต่ทุกอย่างก็กลับตาลปัตรฮอยลุนโชว์ฟอร์มฝันร้ายในเกมนี้โดยเฉพาะจังหวะทองที่พลาดโอกาสตีเสมออย่างน่าเสียดายในช่วงท้ายเกมจนสื่อท้องถิ่นพร้อมใจกันมอบคะแนนที่บาดลึก ทางด้านของเอลส์มาริติโมให้คะแนนฮอยลุน สี่จุดห้า คะแนนจากคะแนนเต็มสิบพร้อมจวกว่าสองประตูยิงใส่ยูเว่นะยอดเยี่ยมแต่ฟอร์มในอูดิเนเช่ช่างกร่อยและจืดสนิทจืดชืดเหมือนเกมที่ลิสบอนความผิดพลาดในช่วงท้ายเกมก็หนักอึ้งเหมือนหินโม่ ส่วนโกอิตาลีก็ให้คะแนนฮอยลุนอยู่ที่ สี่จุดห้า คะแนนจากคะแนนเต็มสิบเช่นกันซึ่งเป็นคะแนนที่ต่ำที่สุดในบรรดาผู้เล่นนาโปลีทั้งหมดในสนาม สถิติฟ้องนะครับไร้คมและพักบอลไม่ได้ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือปัญหาที่เคยหลอนเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้กลับมาปรากฏอีกครั้งทั้งจังหวะการจบสกอร์และการพักบอลที่ไม่แน่นอน สถิติฟ้องฟอร์มฝันร้ายของฮอยลุน สัมผัสบอลแค่สามสิบห้าครั้งตลอดเก้าสิบนาทีพลาดโอกาสสำคัญที่ชัดเจนหนึ่งครั้งเสียการเข้าของบอลไปถึงสิบสี่ครั้ง ชนะดวลเพียงแค่สี่ครั้งจากทั้งหมดสิบหกครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สถิติจากโซฟาสกอร์ครับให้คะแนนแค่เพียง ห้าจุดห้า คะแนนซึ่งเป็นผู้เล่นที่แย่ที่สุดของนาโปลี ฟอร์มที่ดูไร้พิษสงและไร้คม ในเกมนี้กลับมาตอกย้ำว่าการตัดสินใจปล่อยยืมตัวของแมนยูเพื่อให้ดาวยิงชาวเดนมาร์กไปพัฒนาตัวเองอาจเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแล้วก็เป็นได้ เจาะจุดตายกานาโชที่เชลซีปัญหาโลกแตกการจบสกอร์โผล่อีกครั้งสถิติสุดช็อกเทียบเอ็มบูโมที่ลอนดอนนะครับอังกฤษฟอร์มล่าสุดของอเลฮันโดกานาโชกับเชลซีกำลังเผยให้เห็นถึงจุดอ่อนใหญ่ที่ยังแก้ไม่ตกนะครับหลังการย้ายทีมแบบช็อกวงการจากแมนยู โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อถูกนำไปเปรียบเทียบกับไบอันเอ็มบูโม ตัวแทนที่เข้ามาแล้วฉายแสงเจิดจรัสกว่าอย่างเห็นได้ชัด เบื้องหลังรอยร้าวอโมริมชี้เป้า work rate ต่ำ การย้ายสู่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์มีจุดเริ่มต้นมาจากความสัมพันธ์ที่แตกหักกับรูเบน อโมริมกุนซือปีศาจแดง อโมริมเคยสั่ง drop การ์นาโชจากเกมแมนเชสเตอร์เดอร์บี้แมตช์เนื่องจากไม่พอใจเรื่องความกระตือรือร้นในการทำงานอย่างหนักแม้สุดท้ายเจ้าตัวจะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงได้แต่จุดแตกหักที่ไม่อาจแก้ไขคือการแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวต่อหน้าอโมริมหลังนัดชิงยูโรปาลีกจนมีข่าวลือว่าโค้ชสั่งให้ไปหาต้นสกัดใหม่ในช่วงซัมเมอร์ ปัญหาโลกแตกนะครับพลาดโอกาสทองสามครั้งติด ในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่เชลซีชนะไบรตัน สองศูนย์ กานาโชถูกเปลี่ยนตัวออกอย่างน่าผิดหวังและได้รับคะแนนประเมินต่ำที่สุดภายในทีม สาเหตุสำคัญนะครับคือปัญหาที่ตามหลอกหลอนเข้ามาตลอดการจบสกอร์ที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง พลาดโอกาสทองไปถึงสามครั้ง ยิงสี่ครั้งแต่ไม่เข้ากรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียว สถิติที่น่าตกใจคือเขาทำได้เพียงยี่สิบหกประตูจากหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เกมตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับปีศาจแดงซึ่งปัญหาการจบสกอร์ยังคงเป็นข้อด้อยสำคัญที่ขัดขวางเขาไม่ให้เขาก้าวไปเป็นระดับท็อปเปรียบเทียบช็อกโลกเอ็มบูโมเฉียบคมกว่าถึงสองเท่าตัว ขณะที่การนาโชกำลังดิ้นรนนะครับแมนยูกลับได้บันเอ็มบูโมเข้ามาเป็นตัวแทนที่สร้างผลกระทบได้ในทันทีโดยสถิติบันเอ็มบูโมยิงไปเจ็ดลูกโดยมีอัตราการเปลี่ยนเป็นประตูถึง สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการนาโชจากเชลซีนะครับยังยิงไม่ได้สักลูกโดยโอกาสอัตราเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับปัตติโทคือห่างกันแท้เอ็มบูโมก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของแมนยูแล้วสถิติชี้ชัดว่าเอ็มบูโมมีความเฉียบคมในการจบสกอร์มากกว่าการนาโชถึงสองเท่าตัวความคมกริบของเขาถูกพูดถึงทันทีและจะถูกคิดถึงอย่างแน่นอนเมื่อเขาต้องไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ ประเด็นสำคัญนะครับการในช่วงมีปัญหาการจบสกอร์อย่างรุนแรงพลาดสามโอกาสทองในเกมล่าสุดสาเหตุย้ายทีมคือความขัดแย้งกับอโมริมเรื่อง work rate ขาดความกระตือรือร้นในการทำงานส่วนเอ็มบูโมคือตัวแทนที่แมนยูเซ็นเข้ามามีความเฉียบคมกว่าอย่างชัดเจนนะฮะคิดถูกแล้วที่ขายครับเอลีครับพี่น้องมันต้องจังซี่ ด่วนแมนยูถึงทางเลือกนะครับอโมริมเดิมพันครั้งใหญ่ทิ้งปรัชญาครองบอลเพื่อล่าแต้มบอลหมัด ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูกำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญที่อาจหักล้างหลักการทำทีมของตัวเองก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนบอร์นมัธในค่ำคืนวันจันทร์นี้ อโมริมต้องการโละทิ้งปรัชญาการเน้นการครองบอล แล้วหันมาใช้เกมโต้กลับซึ่งเป็นอาวุธเดียวที่หลายทีมพิสูจน์แล้วว่าสามารถโค่นบอร์นมัธลงได้ ห้ามประมาทปีศาจแดงสอแววซ้ำรอยอับอายแม้ปีศาจแดงนะครับจะมีโอกาสเก็บชัยชนะสองนัดติดและรักษาฟอร์มไร้พ่ายสี่เกมแต่อมริมออกมาเตือนลูกทีมห้ามประมาทอย่างเด็ดขาดเพราะสถิติเก่าๆเป็นลางร้ายแมนยูไม่ชนะบอร์นมัธมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม และคงไม่มีใครอยากเห็นภาพความพ่ายแพ้แบบเละเทะ สามศูนย์ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซ้ำรอยอีกครั้ง จอจุดอ่อนบอร์นมัธแพ้ทางบอลโต้กลับเร็วที่สุดในลีก จากการวิเคราะห์ฟอร์มล่าสุดของเดอะชอรี่มีการพบว่าจุดอ่อนสำคัญที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุด เน้นครอบครองบอลแต่พังเองบอร์นมัธภายใต้กุนซืออิลาโอล่าเป็นทีมที่เน้นการเล่นบอลกับเท้าโดยมีสถิติการครอบครองบอลเฉลี่ยสูงถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในอันดับที่แปดของลีกแต่ที่น่าช็อกไปกว่านั้นคือในเกมที่พวกเขาพ่ายแพ้กับหลายๆทีมบอร์นมัธกลับเป็นฝ่ายที่ครอบครองบอลได้มากกว่าคู่แข่ง โดยยิงสวนมากที่สุด ข้อมูลจากฟูสกอร์ชี้ชัดว่าบอร์นมัธคือทีมที่เสียประตูจากจังหวะโต้กลับเร็ว มากที่สุดเป็นอันดับที่สองในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นรองไว้แค่เบิร์นสลีย์เท่านั้น ขณะกุนซืออันโดนีอิราโอลาเองก็ยังยอมรับว่ากังวลเรื่องความเร็วของแนวรุกแมนยูซึ่งตอกย้ำว่าเกมโต้กลับของปีศาจแดงคือยาขมที่บอร์นมัธไม่อยากเจอที่สุด เลือกอะไรปรัชญาหรือสามแต้มนับตั้งแต่อัมริมเข้ามาคุมทีมเขาได้ตอกย้ำถึงความต้องการเปลี่ยนแมนยูให้เป็นทีมที่เน้นการครอบครองบอลโดยปัจจุบันทีมครอบครองบอลเฉลี่ยสูงเป็นอันดับที่ห้าของลีกแต่การเล่นในบ้านและเลือกครอบครองบอลเพื่อกำหนดจังหวะเกมอาจกลายเป็นกับดักที่เข้าทางแผนของบอร์นมัธอย่างสมบูรณ์ อัมริมจะต้องตัดสินใจเลือกว่าจะยึดมั่นในปรัชญาการครอบครองบอลที่กำลังสร้างหรือจะเลือกใช้ทีเด็ดโต้กลับที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะเพื่อคว้าสามแต้มสำคัญในค่ำคืนนี้นะฮะ ประเด็นสำคัญนะครับอัมริมต้องตัดสินใจระหว่างการครอบครองบอลกับเกมโต้กลับจุดอ่อนบอร์นมัธคือการเสียประตูจากโต้กลับเร็วการเข้าครองบอลอาจเข้าทางของทีมเยือนนะฮะ เลือกเอาส่วนตัวสิเอาจังไดจะเอาชนะก่อนตัวตัว นัดหน้าก็ยังเปลี่ยนส่วนตัวพี่น้องหรือว่าจังไดครับ เราปิดท้ายกันที่แมนยูพบบอร์นมัธสามแข้งแอฟริกันสตาร์ทิ้งทวนคาดการไลน์อัพผีแดง คาดไลน์อัพผีคาดการเสียตัวจริงแมนยูนะครับเกมเปิดบ้านดวลกับบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์อังกฤษในค่ำคืนวันจันทร์ที่สิบห้าธันวาคมนี้โดยไบรอันเอมบูโมฮามัดดิโรและนูชัยมาซาราวีมีลุ้นออกสตาร์ทก่อนพระทีมไปลุยแอฟริกันคัพออฟเนชั่นขณะที่โรเบนอมริมยังต้องจัดทัพไร้เดลิกและแม็กควายนะครับ แมนยูนะครับยังคงถูกจัดให้ลงเล่นในเกม Monday Night เป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันโดยวันจันทร์ที่สิบห้าธันวาคมนี้พวกเขาจะได้เป็นเจ้าบ้านต้อนรับการเยือนของบอร์นมัธนะครับ และด้วยเหตุผลที่สามนักเตะแอฟริกันทั้งแบนเอมบูโมฮามัดดิยาโรและนูแชมมาซาราวี จะต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น จึงมีความเป็นไปได้ที่ทั้งหมดจะถูกส่งลงสนามอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนไปนะฮะ เรามาดูแล้วแมนยูกันหน่อยนะครับว่ามีใครกันบ้างเริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูเป็นเซเน่เลมเมน ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับโรเบน อโมริมไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากและไม่ต้องปรับเปลี่ยนเนื่องจากนายทวารทีมชาติเบลเยียมพิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาเหมาะสมกับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของผีแดง กองหลังนะครับจะประกอบไปด้วยนูแซมาซารุย เฮเดนเฮเวนลูชา อาริมยืนยันผ่านสื่ออย่างชัดเจนว่าแมตต์เดลิกกับฮาริมกวายจะยังลงเล่นในเกมนี้ไม่ได้นับตั้งแต่ที่ล้มเจ็บจนมีแนวโน้มว่าแผงเบรกทีของปีศาจแดงจะยังคงเป็นโผเดิม ขณะเดียวกันครับตัวเลือกในระบบหลังสามในช่วงนี้ของแมนยูเริ่มนิ่งแล้วจึงทำให้กุนซือโปรตุเกสไม่น่าจะคิดปรับเปลี่ยนอะไรให้มากนักฉะนั้นแล้วนะครับเลนี่ยูโรและลิซโดมาติเนสน่าจะพร้อมลงสนามกองกลางนะครับจะมีฮามาดดิโอโรกาซิเมโรบูโน่เฟอร์นันส์ และดิโกดาโล เป็นอีกพื้นที่ที่ของแมนยูนะครับมีความลงตัวกันอยู่แล้วโดยเฉพาะคู่กองกลางอย่างคาซิเมโรและบูโน่เฟอร์นันส์ที่ประสานงานกันได้อย่างเหมาะเจาะ สำหรับตัวเลือกในตำแหน่งวิงแบ็กทั้งสองข้างแม้จากความเป็นจริงผีแดงจะยังไม่มีตัวเลือกที่เหมาะสมแต่เท่าที่เห็นฮามาดดิโลกับดิโกดาโลเล่นกันได้อย่างน่าประทับใจมากกว่าเพื่อนร่วมทีมรายอื่นๆ กองหน้าแบนแอมบูโมมาตุกุนยาและเมสันเมาส์ หลังหายเจ็บกลับมาลงสนามได้เมาส์แสดงเห็นว่าเขาสามารถยกระดับสโมสรได้หากเจ้าตัวฟิตเต็มถัง ส่วนตัวเลือกอีกสองรายอโมริมเปิดเผยว่าเบนจามินเชสโกที่เจ็บไปนานก็มีโอกาสกลับมาเกมนี้แต่จากฟอร์มที่ไม่น่าประทับใจของกองหน้าร่างยักษ์กับปีศาจแดงเชื่อว่าเขาจะต้องนั่งเป็นตัวสำรองไปพลางๆก่อนนะฮะ เออชุดนี้คือเต็มพิกัดแต่ละพี่น้องเตรียมจวดโหลดก็สั่น นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าคนที่สิบห้าธันวาคมนะครับ